คุณครูจารุณี สีหนาท เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2504 ที่จังหวัดสระบุรี เป็นบุตรของพันตรีสำราญวงที และนางพิสมัยวงที มีพี่น้องจำนวน 5 คน โดยคุณครูจารุณีเป็นบุตรคนโต ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์อดิศรศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนเลยพิทยาคม จบอนุปริญญาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ จากวิทยาลัยครูเทพสตรี จบปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต การบริหารทั่วไป จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาตรีศึกษาศาสตร์บัณฑิต การวัดและประเมินผล จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต คณิตศาสตร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ทุนรัฐบาล ประวัติการทำงาน ปี 2522 ตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือแพทย์และพยาบาล โรงพยาบาลพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ปี 2537 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม ช่วยราชการสามัญศึกษาจังหวัดอ่างทอง ครูการเงิน ปี 2540 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา ช่วยราชการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ปี 2544 ปฏิบัติหน้าที่ช่วยสอนวิชาคณิตศาสตร์ ณ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ปี 2545 ศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสระบุรี ปี 2546 ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระบุรีเขต 1 ปี 2549 ย้ายมาณโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประวัติการสมรส สมรสกับว่าที่ร้อยตรีสถิตพงษ์ศรีหนาถ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2525 มีบุตรธิดาด้วยกัน 3 คน ได้แก่ 1. นายจารุพงษ์ศรีหนาถ จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ไฟฟ้ากำลัง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปัจจุบันทำงานเป็นวิศวกรที่บริษัทสยามแซนิทาริแวร์อินดัสทรีจำกัด 2. นายจตุรพร ศรีหนาถ จบการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ไฟฟ้ากำลัง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต อุตสาหการ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ 3. นางสาวจาตุพัฒน์ ศรีหนาถ กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ณ โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันครูจารุณีเป็นหัวหน้าครอบครัว เนื่องจากสามีเสียชีวิตด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลัน ตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม 2553 จึงได้ตั้งใจดูแล อบรมบุตรธิดาให้เป็นคนดี ให้มีการศึกษาที่ดี เท่าที่กำลังความสามารถและศักยภาพ ชี้แนะให้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการศึกษาที่มีต่อตนเองและในอนาคตข้างหน้า คติประจำใจ อุปสรรคเป็นแบบทดสอบ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการ เพื่อนครูผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของครูจารุณีศรีหนาถกลุ่มการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คุณครูเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในกลุ่มการเรียนรู้และนอกกลุ่มการเรียนรู้ ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจ จนทำให้งานต่างๆที่ร่วมกันทำบรรลุเป้าหมายนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความอดทน ด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้กันและกันเสมอมา จนครบเกษียณอายุราชการนะคะ หลายๆหน่วยงานที่ครูเคยปฏิบัติงานมา ล้วนแต่ให้ประสบการณ์ความรู้ที่ดีงามแก่ครู สั่งสมมาบูรณาการให้กับนักเรียนนะคะ ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ที่น่ารักและภาคภูมิใจของครู ตลอด 20 ปีที่ครูได้มาสอนณโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมแห่งนี้ ครูมีความประทับใจ มีความอบอุ่น มีความสุข เพราะครูเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ครูรักในความเป็นลูกเหลืองฟ้าสง่างามนะคะ อีกทั้งโรงเรียนแห่งนี้ล้วนแต่มีผู้บริหารที่สุดยอด คณะครูที่สุดเยี่ยม และนักเรียนที่น่าภาคภูมิใจนั่นเอง ครูจะเก็บความดีงามของโรงเรียนแห่งนี้ไว้ในความทรงจำตลอดไปนะคะ หากพบเจอครูโปรดทักทายนะคะ ครูอาจจะจำนักเรียนไม่ได้ด้วยวัย ด้วยสรีระของนักเรียนที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นหนุ่มหล่อขึ้น เป็นสาวสวยขึ้น ส่วนครูก็เปลี่ยนแปลงไปทางชราภาพในภายภาคหน้า ดังนั้น เราจึงพยายามจดจำในสิ่งต่างๆที่ดีเหล่านี้ ซึ่งกันและกันไว้นะคะ ครูจะนึกถึงพวกเธอตลอดไปนะคะ ขอขอบใจในไมตรีของทุกคนที่มอบให้ ในความบกพร่องของครูในความผิดพลาดของครู ย่อมมีหากครูได้กระทำลงไปด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ โปรดยกโทษให้กับครูด้วยนะคะ ส่วนครูนั้นไม่เคยถือโทษโกรธเคืองนักเรียนเลย และไม่เคยโกรธเคืองใครๆทั้งสิ้นนะคะ รวมทั้งครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนเติบโตเป็นหนุ่มหล่อเป็นสาวสวยนะคะ มากด้วยสติปัญญา และที่สำคัญที่สุดก็คือ ความเป็นคนดี คนเก่ง อยู่อย่างมีความสุข พร้อมทั้งประสบผลสำเร็จในชีวิตดังที่ตั้งใจทุกประการ สวัสดีค่ะ
เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้